สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแนะนำฟังก์ชันสแกนและจัดส่งด้วยแอปผ่านมือถือและ พี ดี เอ ฟังก์ชันสแกนและจัดส่งของแอป BigSeller ทำหน้าที่ยิงบาร์โค้ดบนใบปะหน้า เพื่อย้ายออเดอร์ไปยังรายการรอรับสินค้า ลดอัตราการจัดส่งซ้ำหรือออเดอร์ตกหล่น สามารถใช้งานผ่านแอป BigSeller บนมือถือหรือ พี ดี เอ ได้ ขั้นตอนดำเนินการ เข้าสู่หน้าหลักของแอป BigSeller กดมาที่ฉัน กดปุ่มตั้งค่าด้านบนขวามือ เลือกอุปกรณ์การสแกนค่ะ เลือกแบบโทรศัพท์หรือ พี ดี เอ ได้ตามความต้องการ คลิปนี้จะเลือกแบบโทรศัพท์มายกตัวอย่างนะคะ ตั้งค่าเสร็จแล้วกลับมาที่หน้าหลักค่ะ กดมาที่สแกนแล้วก็จัดส่ง กดปุ่มตั้งค่าด้านบนขวามือ หากต้องการตรวจสอบข้อมูลพัสดุก่อนทำการจัดส่ง โปรดเปิดใช้งานจัดส่งหลังจากดูตัวอย่างข้อมูลพัสดุแล้วค่ะ ต่อไปเลือกการแสดงข้อมูลสินค้าเป็น เอส เค ยู ร้านค้า หรือ เอส เค ยู Merchant นะคะ ช่องสั่งการด้วยเสียงจะมีเสียงผลการสแกนว่าสำเร็จหรือล้มเหลว ช่องสั่งการด้วยเสียงสำหรับโลจิสติกจะมีเสียงของโลจิสติก เปิดใช้งานได้ตามความต้องการค่ะ ช่องรายงานการจัดส่ง หลังเปิดใช้งานจะสร้างรายงานการจัดส่งโดยอัตโนมัติ เมื่อทำการสแกนและจัดส่งเสร็จสิ้น ออกจากหน้าการสแกนและจัดส่ง ระบบจะมีแจ้งเตือนว่าสร้างรายงานการจัดส่งสำเร็จ หากต้องการพิมพ์รายงานจัดส่งโปรดไปพิมพ์ที่หน้าเว็บไซต์ BigSeller หากตั้งค่าเสร็จแล้ว กดจัดส่งทันที สแกนบาร์โค้ด หมายเลข tracking หรือหมายเลขพัสดุดำเนินการจัดส่งเรียบร้อยค่ะ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กดติดต่อเราตรงนี้เพื่อติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้นะคะ หากท่านใดสนใจสามารถคลิกที่หน้าโปรไฟล์ของ YouTube ของ BigSeller เพื่อทำการลงทะเบียนใช้งานฟรีได้ค่ะ